มาลองเอาไปกินไปก่อน บ่เอาเงิน ว้าย บ่ได้
เฮ้อ คือว่าจั่งซั้นน้อ บ่คิดเงินว่าติ พ่อค้าร้านนี้คือใจดีแท้ โอ้ยเนาะ เป็นตารวยนำเขาบ่น้อ <laughs> มื้อนี้ร้านนิกอุดรก็เปิดครัวคือเก่าจ้าพี่น้อง มีบริการส่งใต้ตึก ห้อยหน้าห้องเด้อ แต่ว่าแหนมตุ้มใหญ่นี่ส่งได้อยู่เนาะ ส่งแท็กเปได้อยู่เนาะ กะซั้นกะบริการส่งแท็กเปจันทร์ถึงศุกร์จ้า <laughs> ถ้าคนอยู่ไทยกะสิบ่ชินคำพวกนี้เด้อจ้า แต่ว่าคนที่อยู่ในเกาหลีน่ะ คันถ้าโพสต์แบบนี้คือรู้เลยว่าส่งของ <laughs> โอ้ย Yuki กะคาแต่ฝอยเนาะจ้า ไปเบิ่งกะดูว่าลาวคั้นแหนมตุ้มใหญ่ไปฮอดไสแล้วจ้า แม่นนี่ ทุกคนได้ยินเสียงบ่ เป็นตาเหนียวดีบ่จ้า สิบ่ได้กินคามือซะบ่ แต่ว่าพ่อค้าร้านนี้บอกว่า คั้นจนเหนียวให้มันสมคามือก็กินได้เด้พะนะจ้า <laughs> แต่ว่าบ่ถนัดกินดิบเด้อ อันนี้มันบ่ทันได้สม Yuki ก็บ่กล้ากินเด้อจ้า คั้นเสร็จแล้วก็เอาถุงพลาสติกมาห่อแบบนี้จ้า แต่ว่าคันถ้าเป็นแหนมจิ๋วก็สิน้อยกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดกินเอง เฮ็ดใหญ่ๆ โลดโคโลคิเล บ่คิโลคิเลเด้นี่ทุกคนเบิ่ง คือเฮ็ดงามแท้ ป๊าด คักกว่าพ่อค้าร้านดังตัวนี้แหม <laughs> สิบ่ได้ขายอีหลีติเฒ่าเฮา ไปพุ้นน่ะ มีการบอกพุ้นเด้ว่า เขาเฮ็ดงามเด้อ เขาเฮ็ดงามกว่าร้านค้าพุ้นเด้อ พุ้นเด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทุกคนเบิ่งการหมุน นี่ โอ้ คักอีหลี Yuki ยังเฮ็ดบ่เป็นเด้อ บอกตามตรงเลย อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดเด้ทุกคน บ่เคยเฮ็ดเลย เว้าขายหน้าขายตาเจ้าของคักเนาะ มีแต่ตัวหรูเฮ็ดสู่กินจ้า นี่ ผลสำเร็จออกมาแล้ว อุ้ย คืองามแท้ พ่อค้าร้านนี้บอกว่าต้องเฮ็ดแน่นๆ ไล่สุญญากาศออกว่าซั่นจ้า ไล่อากาศออกพะนะ พุ้นนะ บู๊ มีความตั้งใจเฮ็ดคักเนาะ เป็นตาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้มอยู่เด้ล่ะทุกคน พุ้นนะ เฮ็ดเป็นเมิดทุกอย่าง มีการเว้าความหลังสู่ Yuki ฟังพุ้นเด้ แต่กี้เขาก็เฮ็ดหยังบ่เป็นเด้ เขาเป็นคือจั่ง ผบ.ทบ. นี่ล่ะ อ้วนว่าซั่นว่า <laughs> ตื่นขึ้นก็เปิดหากินแนวกินโลดว่าซั่นว่า เฮ็ดหยังก็บ่เป็นพะนะทุกคน พอแต่ได้ไปเฮ็ดงานต่างประเทศ เพิ่นก็เลยเบิ่งยูทูบเริ่มเฮ็ดเป็น เดี๋ยวมื้อหลังสิมาฝอยสู่ฟังเด้อจ้ะ แฟน Yuki นี่ไปฮอดญี่ปุ่น ไปฮอดไต้หวัน ไปมาทุกประเทศแล้ว ประสบการณ์เดินสายต่างประเทศนี่หลายจ้ะ อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนเนาะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักหรือบ่มักกะขอกำลังใจกดไลค์กดคอมเมนต์ เว้าเป็นหมู่ Yuki แหน่เด้อ อย่าให้ข้อยเว้าผู้เดียวหลาย เขาสิว่าข้อยเป็นบ้า <laughs> ไปแล้วเด้อจ้า อันยอง
กินปะ เฮ็ดเอา
น่ากิน
จะคืออยู่ร้านปะ
เหมือนร้านเลย